ผลการออกเลขรางวัลหวยลาวพัฒนา งวดวันพุธที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รางวัลเลขสองตัวล่าง เลขที่ออก เจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ด รางวัลเลขสองตัวบน เลขที่ออก ศูนย์หก ศูนย์หก รางวัลเลขสามตัวบน เลขที่ออก เจ็ดศูนย์หก เจ็ดศูนย์หก รางวัลเลขหกตัว เลขที่ออก ได้แก่ สองห้าเจ็ด เจ็ดศูนย์หก สองห้าเจ็ด เจ็ดศูนย์หก รางวัลสลากพัฒนา ห้าทับสี่สิบห้า มีหาครั้ง ได้แก่ ศูนย์แปด ศูนย์สาม สองเจ็ด หนึ่งสี่ และ สองแปด นี่ก็เป็นผลการรางวัลหวยลาวพัฒนา งวดวันพุธที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอแสดงความยินดีกับท่านที่ถูก ฉลากพัฒนาหวยพัฒนาในงวดนี้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมและเป็นกำลังใจ หากชอบก็กดไลค์ หากถูกใจก็กดแชร์ แชร์กันออกไปเยอะๆนะครับท่านผู้ชมแฟนคลับทุกท่าน ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ในวัน ศุกร์ที่ ยี่สิบสอง นะครับ กับหวยลาวพัฒนา กลับมาติดตามรับชมกันได้ครับ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ